บวชนาคยังไม่ได้ใส่ ผ้าไตรอ่ะผ้าไตร ทำบุญนะ เนี่ยผ้าไตร บวชนาค
សូមเจิญណា
บาทสองบาทใส่ได้
បាទសូមเจิญណាបងប្អូនកូនចៅយើងមកបួសលោកជាមួយគ្នាទៅណាដើរផ្លូវមកពីបាត់ដំបងដើរផ្លូវមកពីភ្នំពេញកំពតកំពង់ចាមកំពង់ស្ពឺព្រៃវែងសៀមរាបកោះកុងបបៃលិនមកដល់ហើយក៏សូមเจิญนะครับหรือว่าโลกនោះដើរផ្លូវមកពីតំរួតពីតំរួតប៉ោយប៉ែតដើរផ្លូវមកពីប៉ោយប៉ែតក៏មកចូលកន្លែងនេះឯងមកធ្វើបុណ្យជាមួយគ្នាទៅណាសូមឲ្យមានតែសេចក្តីរីករាយគ្រប់គ្នានឹងឯង
รัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุขโลกปิยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวา
ก็ขอ
เน กันตรายาปิวินาสันตุ
แจ้ง สำหรับ เวลาตอนนี้ เหลือเวลาอีก15
เต
นาที
นะโม
นะฮะก็จะ ที่ 17 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ที่ดูแลธูปครับดูด้วยครับดูด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า
បាទសូម អញ្ជើញណាបងប្អូនកូន ខ្មែរ យើង
เล็ก เจ้าหน้าที่ที่ดูแลธูปครับ
ដើរផ្លូវមក ពី ភ្នំពេញដើរផ្លូវមកពីបាត់ដំបងកំពង់ បោក ពង ធំ ពង ស្ពឺ
ดูให้หน่อยครับ นะฮะสำหรับลูกนิมิตที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อกี้
មកដល់ ហើយសូម អញ្ជើញសូមអញ្ជើញមក ធ្វើ បុណ្យ បោះ
ลูกที่เห็นเนี่ย
លោកជាមួយគ្នា ទៅណា
เป็นของการกรวดน้ำแห่ง
នឹង បានបុណ្យ ច្រើន
ที่หน้าหลวงพ่อโสธร
សូមអញ្ជើញ គ្រប់គ្រប់គ្នាណាឯង
ก็มี
អขอเรียนเชิญนะครับ
เรียนเกิดขึ้น
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน
นะฮะ ลูกที่เห็น ที่เป็นหลวงพ่อโสธรที่เป็น
มาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญครับทำบุญบวชนาคหมู่อุ้มชูนาคใหม่
เพราะว่า
อุ้มผ้าไตรนาคเราของเราตรงนี้เลยครับ
ที่ ที่ เป็นลูก
ก็ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองจะทำการงานสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับวันนี้ในเวลา 3 ทุ่มเศษๆครับก็จะหมดเวลาละจะหมดเวลาที่เรานั้นจะได้มาแสวงบุญด้วยกันดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับมาทำเป็นเจ้าภาพ
เหลือเวลาอีก 15 นาที ท่านที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
มาเป็นเจ้าภาพบวช
ที่ท่านที่ปิดทองหลวงพ่อโสธรดอกไม้ธูปเทียนทองนั้น
นาคหมู่อุ้มชูนาคใหม่อุ้มผ้าไตรนาคเรา
เหลือเวลาอีก 15 นาที
ก็ขอเรียนเชิญทุกๆคนทุกๆท่านนะครับได้มาทำบุญร่วมชาติได้มาตักบาตรร่วมขันได้มาเก็บดอกไม้ร่วมต้นได้มาสร้างกุศลร่วมกัน
จะก็จะได้ ติดเครื่องเสียง ลูกเครื่องเสียง เพื่อจะได้
เสียแต่วันนี้จะได้มั่งมีในวันหน้าทำบุญแล้วจิตใจสว่างคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ทุกอย่างในโลกาสาธุสาธุขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความเจริญนะ
ทำพิธี และตามที่ได้กำหนด ในการตัก ลูกนิมิต วัดชากกลาง
นั่นแหละ
ตำบลทุ่งนนทรี
ขออนุโมทนาขออนุโมทนาครับกองบุญของเราตรงนี้ก็
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ยัง
อุ้มผ้าไตรเนาะบวชนาคหมู่อุ้มชูนาคใหม่อุ้มผ้าไตรนาคเราก็ขอเรียนเชิญนะครับตรงนี้บวชนาคหมู่ลูกผู้ชายมาตรงนี้เลยลูก มาบวชนาคหมู่เดี๋ยวเวลา 3 ทุ่มเศษๆก็จะหมดเวลาแล้วนะก็ขอเรียนเชิญครับมาทำบุญบวชนาคหมู่อุ้มชูนาคใหม่อุ้มผ้าไตรนาคเราให้เขาบวชละบาปแทนตนละบวชคนแทนเรานะหลวงพ่อเนาะก็ขออนุโมทนาขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านได้มาทำบุญร่วมกันมาลูกสาวมาทำบุญบวชนาคหมู่อุ้มชูนาคใหม่กันแต่ก่อนนะลูกนะก็ขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญ
สาธุอนุโมทนาบุญโยมรับพรนะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุขอให้ครอบครัวท่านจงมีความสุขความเจริญ
สี่ ทดสอบ 1 2
ลูกนิมิตทั้งหมด นะฮะเจ้าภาพลูกนิมิตทั้งหมด
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทดสอบเครื่องเสียงละ เดี๋ยวกองบุญรอบอุโบสถของเรา ก็คงจะต้องหยุดกันอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ประชาสัมพันธ์ออกมา ดังนั้นท่านใดยังไม่ได้ร่วมบุญก็เรียนเชิญนะครับรีบรีบนะครับมาจับจองเป็นเจ้าของกองบุญด้วยกันนะครับวันตอนนี้เวลาเหลือน้อยเหลือเกินครับ เวลาเหลือน้อยเหลือเกินละครับดังนั้นก็ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญเนาะ มาทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมขันมาเก็บดอกไม้ร่วมต้นมาตั้งกุศลร่วมกันนะก็ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญ
ก็เมื่อกี้ว่าเหลืออยู่4 ลูกแต่ก็ไม่รู้ว่า
ว่าก็ว่าโคตกจะไปกินข้าวยังไม่ได้ไปกินสักทีเลยเนี่ย <laughs> เอาข้าวมาแล้วก็ยังไม่ได้กิน ว่ากันไปเดี๋ยว อีกสักหน่อยก็ได้กินละ รับบุญกันเสียก่อนเนาะเนาะ อย่าลืมนะครับจะหมดเวลาละมาทำบุญด้วยกันเสียก่อน เรียนเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีความประสงค์อยากจะบวชนาคหมู่ฉลองโบสถ์ใหม่มาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลยเดี๋ยวท่านจะหมดเวลาครับเดี๋ยวจะหมดเวลา ตอนนี้กองอำนวยการใหญ่กำลังประชาสัมพันธ์ เรียบเรียงขั้นตอนเรียบเรียงขั้นตอนพ่อแม่พี่น้องก็จะได้พร้อมใจกันมาตัดหวายลูกนิมิตด้วยกันดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับเราจะมาเข้าเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ในค่ำคืนนี้เราทุกคนทุกท่านนั้นจะได้เข้าพิธีอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญครับก่อนที่จะเข้าพิธีก่อนที่จะหมดเวลาก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาจับจองเป็นเจ้าของบุญกันเสียก่อนนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพเมื่อท่านได้ยินเสียงสำเนียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญได้มาตรงนี้เลยครับมาบวชนาคหมู่ฉลองโบสถ์ใหม่ด้วยกัน12 องค์ครับ12 องค์ได้กุศลแรงครับได้กุศลแรง ถ้าเราไปบวชที่อื่นเราก็เพียงบวชได้เพียงองค์สององค์หรือว่าเราเพียงแต่ไปเป็นเพื่อนเขาเฉยๆอันที่จริงเราบวชได้องค์เดียวเพราะเขาแจกการ์ดเราคนเดียวแต่นาคองค์อื่นเขาไม่ได้แจกการ์ดเราเราก็ได้อานิสงส์เพียงคนเดียว แถมยังเป็นอานิสงส์รวมด้วยแต่ตรงนี้ก็ขอบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นเจ้าภาพเองครับไม่ได้เป็นอานิสงส์รองใครไม่ได้ไปรวมกับใครเรามาเป็นเจ้าภาพของตัวเราเองครับด้วยตู้ใบนี้เพียงแต่ท่านจบหัวจบเกล้าเอาสตางค์ของท่านใส่ไปท่านก็จะได้สิทธิ์ทันทีครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเวลาเหลือน้อยอ้าวขอเรียนเชิญครับออมโอนโกนเจ้าขมายเจิงเดอเพลามอหายต้มอันเชิญนะโอทัวบอลทัวตีนจมือเคนียเต้นนะกន្លែងនេះពុះលោកកន្លែងនេះពុះលោកមកពុះជាមួយគ្នាเต้น12អង្គ12អង្គសូមអញ្ជើញសួស្តី จุงกะจุงกะ จุมเรียบตู กับจุงกะเนี่ยมันอันเดียวกัน ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับบวชนาคหมู่ด้วยกันตรงนี้เลย ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญไม่ต้องกลัวโคตกนะครับโคตกฉีดวัคซีนครบ4 เข็มและไม่ต้องกลัวครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่ด้วยกันนะก็ขอเรียนเชิญครับไม่ต้องกลัวโคตกนะครับโคตกป้องกันเรียบร้อยสามารถกล้าเปิดแมสได้เลยเพราะว่าฉีด4 เข็มแล้วครับไม่ต้องกลัวเข็มที่5จะมาเมื่อไรต้องฉีดอีกดังนั้นมาช่วยกัน มาช่วยกันเป็นเจ้าภาพเนาะคุณอาเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่หรือยังถ้ายังก็เรียนเชิญนะครับ3 ทุ่มเสร็จจะบวชเป็นองค์พระและอาตรงนี้เลยครับ5 บาท 10 บาทก็เป็นเจ้าภาพได้เราเป็นเจ้าภาพของตัวเราเองเราไม่ต้องไปฝากใครเขาแจกการ์ดเรามาเราไปร่วมเราเพียงแต่เป็นบริวารบวชพระแต่ตอนนี้เราบวชของตัวเราเองครับ10
จะบันดาลให้ร่ำรวย
บาท 20 บาทเอาจบหัวจบเกล้าอนุโมทนาสาธุด้วยเอาสาธุสาธุให้บุญรักษาเทวดาปกป้องคุณพระคุ้มครอง
ผลสิ่งช่วยสวยสัตว์ จะถูกผลาญ ภาวนา จะฉลาดไม่พลาดวัน
จะเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจนเอาอาผู้สาวมาตรงนี้เลยลูกสาวมาเอาบุญกันเสียก่อนเนาะ
มัตตภานี้ ควรทำประจำวัน
นั่นแหละ
ถ้าทำได้ทักษะนี้เป็นดีเลิศ
สาธุสาธุก็ขอให้อาผู้สาวทั้งสองนี้มีแฟนรูปหล่อรวยทรัพย์นับมารยาทชาติผู้ดีนะอานะ
แสนประเสริฐ ยิ่งมนุษย์
สาธุสาธุ
สุขเสกสรร จะร่ำรวยสวยฉลาด มหัศจรรย์ พระทรงธรรมตรัสไว้อย่าหูเบา ถึงร่ำรวยหากไม่สวยก็สิ้นสี แม้สวยดีไม่มีทรัพย์ ก็อับเฉา ต้องสวยด้วย
ครับก็ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญ
รวยด้วย ดีไม่เบา จึงจะเข้าตำราพระมาลี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงร่ำรวยสวยสะอาด ขาดปัญญา ยังด้อยค่าไม่เลิศประเสริฐศรี ต้องร่ำรวยสวยฉลาด
เชิญนะครับ
พระเมธี
เชิญนะครับ
จึงจะดี
มาทำบุญร่วมกัน
เลิศมนุษย์ พุทธทำนาย
มาเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่
ครับ สาธุชน
เหนื่อยหรือยัง
ที่
ยัง
ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย
บุญไม่เหนื่อยทำบุญไม่เหนื่อย
ตอนนี้เหลือเวลาอีก5 นาที
นี่แหละได้ช่วยบุญช่วยงานบุญจะไม่เหนื่อย
ก็จะ
อ่ะ
11 นาฬิกา
มานะครับมาทำบุญเจ้าภาพบวชนาคหมู่ด้วยการ 5 บาท 10 บาท
เหลือเวลาอีก 5 นาทีก็จะ 11 นาฬิกาก็คงจะได้เวลา
เราจะได้มีส่วนร่วมนะก็ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญ
สาธุชนที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองที่จะไปปิดทอง
อภิวาทนาสี ลิสนิจังวุฒาป
เมื่อกี้นึกว่าเริ่มจากทำไมพูดเริ่มแต่นะจริงๆก็เริ่ม
จายโน จัต ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
นะ ที่จะไปปิดทองลูกนิมิต
สุขัง
นะเชิญนะเพราะว่าเวลาอีก5 นาที
ภะลังสาธุ ก็ขอให้คุณโยม
เชิญจ้ะ
ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคุณโยมนะใน
จะได้จัดเตรียม สถานที่
การที่มาทำบุญทำทานในวันนี้ก็ขออานุภาพแห่งผลบุญ
เพื่อเป็นการ ทำพิธีในการตักบายลูกนิมิต
ส่งผลให้คุณโยม ประสบแต่ความสุขความเจริญไปที่ไหนมาไหนก็อุดมสมบูรณ์
วันนี้
เพิ่มพูน
เพราะว่าเวลา 21 นาฬิกาเราก็จะงดใช้เสียงทั้งหมด
เดินทางใกล้ไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงสาธุ
ก็จะ
ใส่แต่ตู้นั่นหรือใส่ตู้บวชนาคบ้างก็ได้นะ
ลด ไม่ว่าจะเป็น ถ้าท่านได้ยินเสียงนะฮะถ้าได้ยินเสียงในโทรศัพท์ในมือก็
คนงาม <laughs> ใส่ตู้บวชนาคบ้างก็ได้นะคนงามๆอ่ะ <laughs>
เงียบ นะไม่ว่าจะเป็นนู่นแหละ ไปถึง นาวานะครับเราก็จะ
ชื่นใจชื่นใจ
ปิดเสียงทั้งหมด
เห็นคณะบุญมาเนาะ
นะเราจะทำพิธีนะตรงนี้
มา
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ
<laughs> อนุโมทนาอนุโมทนา
5 นาที
พ่อหนุ่มน้อยนาบนสองคนนี้ก็ขอให้มีแฟนสวยรวยทรัพย์นับมารยาทชาติผู้ดีนะ
ได้ ทำบุญบูชา ดอกไม้ธูปเทียนมาปิดทองพระ
สาธุสาธุ
เราก็จะรอจนว่าเสียงคาถาอะไรหมดเพราะว่าพระอาจารย์ เจ้าวาดวัดชักกลางท่านก็ประสานอยู่
ทางนี้ก็อย่าลืมครับ
ถ้าได้ยินเงียบเสียงแล้วก็เพราะเสียงเราได้จะใช้
มาเป็นเจ้าภาพสร้าง มาเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่
นะ จุดเดียว จะใช้จุดเดียว
ฉลองโบสถ์ใหม่ด้วยกันเนาะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สาธุชนทุกท่าน
ก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญ
ที่
มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยนะลูกๆหลานๆนะ
ตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตมา ตั้งใจมาจากบ้านช่องเพื่อจะมาปิดทองลูกนิมิตที่วัดท่ากลางของเราวันนี้
คุณโยมรับพรนะ อภิวาทนาสี ลิส
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายปลายปี
นิจังวุฒาปจายโนจัต
ก็ตามที่ได้บอกกล่าวว่าถ้าท่านพลาดตรงนี้
ตารโอธรรมาวัฏันติอายุ
ก็เราไม่มีโอกาสที่จะได้มาปิด
จ้าหวัดดีหวัดดี
วันโน สุขัง
ที่วัดท่ากลางอีกแล้วเพราะอะไรครับ
ภะลังสาธุ
เพราะวัดหนึ่งวัดใด นี่จะมีโอกาสได้จัดงานใหญ่อย่างนี้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ก็ขอให้คุณโยมจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ
นะครั้งที่สองก็จัดได้ครับต้องสร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่ แต่โบสถ์หลังนี้ท่านว่าจะอยู่ได้ประมาณกี่ปีควรจะผุพังไป
สาธุสาธุ
มองแล้วก็ไม่ต่ำกว่า150 ปี เพราะฉะนั้นงานตรงนี้บอกว่าถือเป็นงานยิ่งใหญ่สำหรับวัดแต่ละวัดของงานผูกพัดตัดวาย สาธุชนนะครับที่
ครับได้เลยดีเลยครับ
ทราบข่าว ที่หลั่งไหลกันมาไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดไม่เฉพาะในเขต
<laughs> ดีเลย เก็บไปเก็บไป
ภาคของเรา นะกรุงเทพยังมานะกรุงเทพชลบุรีนะที่ผมตอบท่านที่การสด
เรียนเชิญนะ ช่วยกัน ทำความสะอาด
มาจากกรุงเทพชลบุรีระยอง
ดีละ ทำความสะอาดบริเวณรอบโบสถ์
นู้นนะฮะแม้กระทั่งว่า
เกิดชาติหน้าฉันใดก็จะได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์จะได้สวยได้งาม
สุพรรณบุรี ก็ยังมี นะส่งสิ่งของที่ มาให้อาจารย์
ดังนั้นช่วยกันเก็บเศษกระดาษเนาะ
เพราะเป็นงานที่
ช่วยกันเก็บเศษกระดาษรอบโบสถ์
สาธุชนนั้น อยากจะมีส่วนร่วม
เดี๋ยวเราจะได้เข้าพิธีอันยิ่งใหญ่ ว่าโบสถ์สะอาดอานิสงส์ผลบุญก็จะทำให้เรานั้นได้สวยได้งาม
คำว่าอยากมีส่วนร่วมก็คืออยากจะมาสร้างโบสถ์สร้างกุศลนั่นเอง นะเพราะว่ามาแล้วเนี่ยมันคือการผูกพัดตัดวายนะ
เหมือนนางฟ้านางสวรรค์นั่นแหละ ก็ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญ
แล้วก็มีกองบุญให้ท่านได้สร้างสมอีกหลายๆกองบุญ
ช่วยกันหยิบช่วยกันจับ ทำความสะอาดโบสถ์ของเรา
ตามที่ผมได้บอกแล้วว่าทำบุญนั้น นะครับไม่ต้องทำมาก แต่ทำให้ครบกองบุญก็พอนะแม่นะ จากที่แม่นั่งมาวัดของพระอาจารย์เนี่ย
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญ
ถ้าแม่ตั้งใจว่าจะทำบุญสัก100 บาท
บุญคอยท่านอยู่ บุญคอยท่านอยู่
อันนี้ผมไม่รู้ว่าแม่จะเก็บเยอะทำได้
ก็ขออนุโมทนาขอเรียนเชิญทุกท่านนั่นแหละครับ
แต่กองบุญมีอยู่ 10 กอง
บุญตรงนี้ยังคอยทุกท่านอยู่
แม่ก็ทำกองบุญ 10 กอง
ก็ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญมากน้อยไม่เป็นไร
แบ่งสรรปันส่วนให้เรียบร้อย
อยู่ที่ศรัทธาของเรา
นะครับแม่จะไม่ได้ขาดในกองบุญ
การทำบุญไม่มีราคาราคาอยู่ที่ใจ
กลับบ้านไปจะไม่ได้ขาดทุนนะแม่เนาะ เพราะว่าบุญนั้นทำตรงไหน
เงินจะมากจะน้อยไม่เป็นไร
ก็ได้ผลอานิสงส์ตรงนั้นก็คือความดี
ขอให้ใจเราบริสุทธิ์เสียก่อน สมดังท่านผู้รู้ท่านได้เขียนบทกลอนเอาไว้ว่า
แต่อานิสงส์ที่จะได้รับนั้น แตกต่างกันนะแม่นะ
อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย
พอทำบุญแต่ละบุญนั้นอานิสงส์จะแตกต่างกันไปที่บอกว่า
จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล
มีหลายๆกองบุญให้ท่านได้สร้างสมร่วมบุญบารมีกัน
เปรียบตุ่มน้ำวางหงายรับสายชน
ผมก็ต้องรอสัญญาณ
ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง
จากทาง พระอาจารย์
นี่แหละครับ
ที่จะให้สัญญาณเพราะ
ขนาดตุ่มน้ำใหญ่ๆตรงนี้เลยลูกชาย
นะครับอย่างแม่บอกว่าประมาณ 21 นาฬิกาก็จะยุติ
นี่แหละโอ้ย ตาก็ไม่ทันได้เรียกนะอโมทนาสาธุด้วยลูกโมทนาสาธุ
เสียงยุติ ก็จะยุติเพียงจุด ตอนนี้
จะได้บวชพระด้วยกันในเวลา
ก็คงจะกองอำนวยการ ก็คงจะ
3 ทุ่มเสร็จเราจะได้บวชพระจะได้อานิสงส์ทันที
งดเว้น กองไฟธูปเทียนทอง นะครับถ้ากองอำนวยการไม่งดก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลกองไฟธูปเทียนทองก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น
ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ เราจะได้อานิสงส์บวชพระด้วยการอโมทนากับคุณอาทั้งสอง ก็ขอเรียนเชิญ
ทั้งหมดนะ
แต่แตกแบ่งตรงมือหน่อยนั้นแตกแบ่งตรงคณะกรรมการแหละครับจะได้มาถัวเฉลี่ยทำบุญด้วยกันเอาสาธุสาธุขออานิสงส์บวชพระในครั้งนี้จงช่วยปกป้องพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลูกๆหลานๆให้มีแต่ความสุขและความเจริญ โดยอำนาจบุญญาบารมีที่ได้มาบวชพระหมู่ฉลองโบสถ์ใหม่ของเราสาธุสาธุ นี่ละชื่นใจชื่นใจ คุณพ่อชุดขาวคุณแม่ชุดขาวทำบุญบวชนาคหรือยัง
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโน
ครับตรงนี้เลยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ทำบุญบวชนาคมาตรงนี้เลยครับ
สุขัง ภา
จบหัวจบเกล้าเอาสตังค์ใส่ไป
ลัง สา ธ
อานิสุงส์การบวชนาคก็จะเป็นของเราทันทีเราจะได้เป็นเจ้าภาพของเราโดยตรง วันก่อนนั้นเราได้การ์ดมาเราก็ไปเป็นเพียงบริวารในการบวชนาค
ทดสอบ เช็คทดสอบ one two
เรียนเชิญครับ ลูกนุ่นของเรานี่แหละได้เป็นเจ้าภาพโดยตรงของเราเลยลูก ลูกสาวเอาใส่เข้าไปลูกสาว ภาพก่อนลูกภาพก่อน
Check one one one
นั่นแหละ เดี๋ยว โตขึ้นจะได้เป็นผอ.ผู้หญิงนะลูกเนาะ
two check one
ได้เป็นผอ.ผู้หญิง สาธุสาธุลูก นี่แหละ ได้เป็นผอ.ผู้หญิงแล้วมันจะโก้เนาะลูกเนาะโก้เหลือเกินนะเป็นผอ.ผู้หญิงเนี่ย
คุณโยมรับพรนะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัต
นะครับอนุโมทนานะบนเขาเข้าในยังไม่ปิดนะครับ
ตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน
ท่านจะไปขึ้นเขาเข้าถ้ำ ได้ตามปกติ
สุขัง
นะครับบนเขาเรายังไม่ปิดนะสาธุชนที่จะไปขึ้นเขาเข้าถ้ำเชิญนะ
ภา ลังสา ธุ
ฮะตอนนี้ นะฮะก็ใกล้
เรียนเชิญนะครับถ้าใครยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่ตรงนี้เลยนะครับ
หมดเวลา ที่ นะดอกไม้ธูปเทียนทองนะฮะก็ถ้าเรา
ตรงนี้เลย เดี๋ยวเหลือเวลาน้อยละ
ทำได้ ตามปกตินะ
อ้าวนางฟ้านางสวรรค์
แต่ ใช้เสียง ก็ใช้เสียงเพียงจุดเดียว
เรียนเชิญนะลูกนะ
ก็เสียงของจุดใหญ่
นี่ละ
ที่รอบอุโบสถเนี่ย นะฮะเราก็จะ
ทดสอบ 1 2 3 4
การใช้เสียง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะท่านจะไปขึ้นเขาเข้าถ้ำเหมือนเดิมนะ
เนี่ยคน งามๆเก็บกระดาษ
บัตร 20 บาท
เกิดชาติหน้าชั้นใดจะได้งามขึ้นไปลูก
ก็ไปกราบนมัสการ หลวงพ่อสมปรารถนา
ขออนุโมทนาขอ
ทดสอบ 1 2
หรือว่าท่าน
อนุโมทนา
3
จะไปโน่นเนี่ยขึ้นเขาเข้าถ้ำก็เชิญจ้ะ
ครับตรงนี้เลยนะครับใครยังไม่ได้บวชนาคหมู่ตรงนี้เลยครับจนจะหมดเวลาละ จนจะหมดเวลาแล้วเขาทดสอบแล้วเจ้าหน้าที่ทดสอบแล้ว กำลังเดินเตรียมการ
เช็คทดสอบ
ดูสัญญาณ ถ้าจานดาวเทียมไม่ดีก็เปลี่ยนจาก YouTube มา TrueMove มาเป็น AIS นะ สัญญาณ TrueMove ไม่ดีก็เปลี่ยน AIS นี่แหละครับจัดงานใหญ่ก็ต้องเตรียมกันทุกอย่าง ต้องทดสอบ ว่าตรงไหนสัญญาณทั่วถึงหรือไม่ทั่วถึงก็ต้องทดสอบกันไป นี่แหละค่าเครื่องไฟ ก็ค่าไฟอย่างเดียว ร่วมล้านบาท ดังนั้นมาเราช่วยกันเอาตังค์ใส่ตู้ จะได้มีค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าไฟค่าเครื่องไฟร่วมล้านบาทงานนี้เอาอาผู้ชายมาตรงนี้มาทำบุญบวชนาคบูด้วยกัน ครับสวัสดีครับอาสวัสดีอาผู้หญิง มาตรงนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะได้บวชพระด้วยกัน บวชพระวันนี้เรา20 บาทก็บวชได้ถ้าเราไปบวชเอง ต้องเสียเงินหมื่นเงินแสนลูกสาวมาเปล่าวะ ไม่ได้มา สบายดีกันเนาะ จ้ะสบายดีก็ดีใจด้วย ขออนุโมทนานะขออนุโมทนา ขออนุโมทนา คุณพ่อ คุณพ่อแอบดูอะไรเนาะคุณพ่อเนี่ย เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ เช็คเสียงอยู่ เช็คเสียงอยู่ จะหมดเวลาและรีบมาทำเป็นเจ้าภาพบวชนาคบูเลยนะจะหมดเวลาแล้วหลวงพ่อหลวงพี่พระอาจารย์พระครูขึ้นมากันละ พวกเรารีบทำบุญนะเดี๋ยวตัดหวายปั๊บบวชนาคปั๊บเราจะไม่ได้บุญนะดังนั้นรีบเลยรีบเลย รีบเลยเนาะจะให้หลวงพ่อหลวงพี่พระครูได้เสียเวลา พระอุปัชฌาย์ก็มาแล้ว พระผู้หลักผู้ใหญ่มาหมดแล้วเตรียมนะเตรียมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญเหลือเวลาอีกนิดเดียวเหลือเวลาอีกนิดเดียว ที่เสียงเงียบไปนี่กำลังปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี เสียงเวทีใหญ่เงียบไปไม่ใช่อะไรนะครับ นั่นใช่ไหม2 3 4เลยไหม นั่น8 9 0นับได้แค่นั้นละนับไปถึง100แล้ว 7 8 9 0ไม่ถึง100สักที <laughs> อันนี้ก็พระอาจารย์วัดทางควาย เนี่ย ตำบลแสนตุ้ง พระสมุเทพพิทักษ์โรจโน พระดี มีความรู้ มาช่วยงาน เดือนกว่า กว่าจะงานนี้กว่าจะเข้าร่องเข้ารอย พระอาจารย์ เดือนกว่ามาร่วมด้วยช่วยกัน กว่าจะฝังพัดได้ ก็ต้องขออนุโมทนา ฝังพัดก็จะยังมาช่วย ถวายเสียงให้กับทางวัดอีกก็ต้องขออนุโมทนาสาธุขออนุโมทนาสาธุ ตอนนี้ พระ ปิดเสียง ปิดไม่ได้เราไม้เนี่ย อ้าวตอนนี้พระอาจารย์บอกปิดเสียงแล้วนะครับถ้าใครจะทำบุญก็มาทำได้เลยครับพระอาจารย์บอกปิดเสียงแล้วได้เวลาสมควรแล้วครับ1 2 3มาทำบุญได้เลยนะครับ ปิดเสียงแล้วครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบ ทดสอบ 2 3 4
ฮะ แล้วก็มีคนมาทำบุญ ได้เวลาแล้ว